สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศสเปน มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Sister Death สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับแม่ชีคนหนึ่ง เมื่อเธอพบเจอเหตุการณ์ประหลาด หลังจากเข้าไปสอนเด็กๆอยู่ในโบสถ์ และมันก็ทำให้เธอได้ไปรู้ความลับอันมืดดำที่ถูกปิดซ่อนเอาไว้อีกด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับเอสพานา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านาซีซา เธอได้รับการยกย่องว่าสามารถติดต่อกับพระแม่มารีได้ ชื่อเสียงของเธอจึงโด่งดัง สำนักพิมพ์หลายแห่งก็ได้ตีแผ่เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของเธอ สิบปีต่อมา นาซีซาก็ได้เป็นซิสเตอร์ เธอเดินทางมาที่โรงเรียนที่เคยเป็นสำนักชีมาก่อน แต่ด้วยสภาวะสงคราม หลายๆอย่างจึงถูกทำลายแต่เมื่อสงครามสงบลง สังฆมณฑลก็ได้ทวงคืนพื้นที่ สถานที่แห่งนี้จึงถูกบูรณะ ให้เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กผู้หญิงที่ยากไร้ พอเดินทางมาถึง นาซีซ่าก็ได้ทักทายแม่อธิการกับซิสเตอร์คนอื่นๆนะครับ จากนั้นเธอก็ขอตัวไปเข้าห้องพัก แต่ในขณะที่เธอกำลังจะเก็บสัมภาระ เธอก็บังเอิญพบกับกล่องซิกาที่วางอยู่บนชั้นเสื้อผ้า เมื่อเธอเปิดออกดู ก็เห็นว่าในนั้นมันมีกรรไกรและมีรูปถ่ายของแม่ชีคนหนึ่งได้ถูกวางอยู่ จู่ๆเหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเก้าอี้ที่อยู่ในห้อง มันขยับแล้วก็ล้มลงไปเอง แถมยังมีเสียงทุบประตูได้ดังขึ้นอีกด้วย แต่พอเธอเปิดออกไปดู เธอก็ต้องงง เมื่อเห็นว่าที่ข้างนอกมันไม่มีใครอยู่เลย เช้าวันต่อมา นาซีซ่าก็ได้เข้ารับคำปฏิญาณ แต่ดูเหมือนเธอจะไม่เต็มใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะเธอไม่เชื่อว่าเธอเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์หรือบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจก็เป็นได้ ต่อมา นาซีซ่าก็ได้เข้าสอนในชั้นเรียน โดยเธอได้เขียนชื่อลงบนกระดาน เพื่อที่จะแนะนำตัว แต่จู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าโรซา เธอมีอาการแปลกๆ เหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่าง นาซีซ่าที่เดินเข้าไปดู ก็เห็นว่าโรซานั้นฉี่ราด เธอจึงบอกให้โรซารีบไปเข้าห้องน้ำซะ พอถึงตอนค่ำ นาซีซาที่รู้สึกสงสัย ว่าแม่ชีคนนั้นเป็นใคร เธอจึงเอารูปถ่ายขึ้นมาดู จนเธอได้รู้ ว่าแม่ชีคนนั้นชื่อโซโกโรแต่ยังไม่ทันจะทำอะไร เก้าอี้ก็ได้ล้มลงอีกครั้ง และรอบนี้มันก็น่าแปลกเพราะมีเสียงทุบประตูพร้อมกับเสียงร้องไห้ได้ดังขึ้น นาซีซ่าจึงเอาหูไปแนบฟัง จนเธอมั่นใจว่าเสียงนั่นคือเสียงของคน เธอจึงรีบเปิดออกไปดูแต่เธอก็ต้องงง เพราะที่ข้างนอกมันไม่มีใครอยู่เหมือนเดิม พบเพียงลูกแก้วที่วางอยู่บนพื้น และจู่ๆลูกแก้วอันนั้นก็ได้กลิ้งลงไปที่ชั้นล่าง ซึ่งที่นั่นก็เป็นห้องใต้ดิน และมันก็ทำให้เธอ ได้พบกับมือของใครบางคนที่ถูกห่อด้วยผ้าขาว เธอจึงรีบไปหาแม่อธิการกับซิสเตอร์คูเรีย แม่อธิการก็บอกนะครับ ว่ามือนี้เป็นของนักบุญมาธา ไม่เคยมีใครพบเจอมาก่อนหลังสงคราม บางทีพระแม่มารีอาจจะนำทางให้นาซีซาไปเจอกับมืออันนี้ก็เป็นได้ พอพูดจบแม่อธิการก็ชวนให้เธอ ไปสวดภาวนาเพื่อขอบคุณพระองค์ แต่พอถึงกลางดึกในขณะที่นาซีซ่ากำลังจะกลับห้อง เธอก็เห็นว่ามีซิสเตอร์คนหนึ่งกำลังเตรียมขนมอยู่คนเดียว เธอจึงอาสาเข้าไปช่วย ซิสเตอร์ก็บอกว่ามีขนมชนิดพิเศษให้ลองชิม นาซีซ่าก็ไม่ได้คิดอะไร เธอรีบหยิบขนมเข้าปากแต่พอเธอเริ่มเคี้ยวมัน เธอก็รู้สึกว่าขนมมันแปลกๆทางด้านซิสเตอร์คนนั้นก็หัวเราะพร้อมกับแววตาที่ดูไม่เป็นมิตรนาซีซ่าจึงรีบบ้วนมันออกมา และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าสิ่งที่กินเข้าไป มันคือลูกตาของมนุษย์และซิสเตอร์คนนั้นก็กลายเป็นผี ด้วยความตกใจเธอจึงสะดุ้งตื่น โชคดีที่เป็นแค่ความฝัน และผมต้องขอบอกก่อนนะครับที่นี่มีธรรมเนียมต้องปฏิบัติคือวันพุธนักเรียนทุกคน ต้องมาช่วยกันซักผ้ารับจ้าง โดยเฉพาะที่เป็นของครอบครัวที่บริจาคให้โรงเรียน ยิ่งต้องดูแลอย่างดี และในขณะที่เด็กๆจะไปเอาผ้ามาซักเด็กคนหนึ่งก็ได้จ้องไปที่กำแพงในห้องของนาซีซา ซึ่งตรงนั้นมันมีรูปแฮงแมนได้วาดอยู่ นาซีซาก็รู้สึกสงสัย ว่ารูปนี้มันถูกวาดขึ้นตั้งแต่ตอนไหน ต่อมา นาซีซาก็ได้ไปหาโรซาเพื่อจะถามว่าวันนั้นเธอเป็นอะไร โรซาก็บอกเพียงแค่ว่า เธอกลัวเวลามีคนเขียนชื่อลงบนกระดานดำแต่จู่ๆเธอก็ไม่ได้พูดต่อ พอถึงตอนค่ำ นาซีซาก็ได้ไปสวดมนต์ตามปกติแต่เธอก็พบว่าลูกประคำของเธอ มันเต็มไปด้วยเลือดและเสียงบทสวดก็กลายเป็นเสียงของผู้ชาย แถมบนพื้น ยังมีร่างของใครบางคนได้นอนอยู่อีกด้วย แต่พอซิสเตอร์คูเลียได้เรียกเธอ เธอจึงรู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นแค่ภาพหลอน กลางดึกในคืนวันนั้นในขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับมีเด็กคนหนึ่งเกิดปวดชิงช่อง เธอจึงหวานให้โรซาไปเป็นเพื่อน โรซาก็ใจดีพาเด็กคนนั้นไปนะครับและเด็กคนนั้นก็บอกให้โรซาไปเปิดน้ำ พอถ้าไม่ได้ยินเสียงน้ำเธอฉี่ไม่ออกโรซาที่ไม่มีทางเลือกเธอจึงจะทำตามที่เพื่อนบอกแต่ยังไม่ทันจะทำอะไร น้ำในก๊อกก็ได้ไหลออกมาเอง เธอที่เดินเข้าไปดูไกลๆก็เห็นว่าที่นั่นมันไม่มีใครอยู่เลย มีเพียงกรรไกรได้ถูกวางอยู่ เธอจึงหยิบขึ้นมาดู ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับเพื่อนคนนั้นทำธุระเสร็จแต่ที่มันน่าแปลกก็คือพวกเธอทั้งสองเห็นว่าน้ำในอ่าง มันถูกปล่อยออกมาเอง และในนั้นก็มีเส้นผมได้อยู่ด้วย ขณะเดียวกัน ซิสเตอร์คูเลียก็ได้เข้ามา แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไร ก็มีเสียงกรีดร้องได้ดังมาจากในห้อง นาซีซ่าที่ได้ยินจึงรีบเข้าไปดู เธอก็พบว่ามีเด็กคนหนึ่ง ได้ถูกใครบางคนตัดผม ซิสเตอร์คูเลียที่ตามเข้ามาติดๆก็คิดว่าโลซาต้องเป็นคนทำแน่ๆเพราะในมือของเธอมีหลักฐานอย่างแน่นหนา ทางด้านโรซาก็พยายามปฏิเสธนะครับเธอบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของผีเด็กแต่ซิสเตอร์คูเลียก็ไม่เชื่อแถมยังสั่งลงโทษเธออีกด้วย ส่วนทางด้านนาซีซ่าที่เห็นกรรไกร เธอก็รีบกลับมาที่ห้อง และพอเธอเปิดดูในกล่องเธอก็งงว่ากรรไกรมันหายไปได้ยังไง นั่นจึงทำให้เธอได้ไปหาโรซา โรซาจึงเล่าให้ฟังนะครับว่าเธอเจอมันวางอยู่ที่พื้นห้องน้ำ ด้วยความสงสัยนาซีซ่าจึงได้ถามต่อว่าเรื่องผีเด็กแล้วเป็นยังไง โลซาจึงเล่าให้ฟังว่าเธอเคยบอกเรื่องนี้กับซิสเตอร์อีเนสซิสเตอร์คนเก่าก่อนที่นาซีซ่าจะมาแทน เธอบอกว่าโรงเรียนแห่งนี้มีผีเด็กอาศัยอยู่ห้ามวาดภาพที่ผีเด็กตนนั้นวาดเอาไว้เด็ดขาดซึ่งภาพภาพนั้นเป็นภาพแฮงแมน แต่ซิสเตอร์อีเนสก็ไม่เชื่อ เธอจึงลงมือวาดผีเด็กจึงได้เขียนชื่อของเธอลงในกระดาน ซึ่งคนที่นี่เชื่อว่า หากผีเด็กเขียนชื่อของใคร คนคนนั้นจะโดนคำสาปซิสเตอร์อีเนสที่กลัวมากเธอจึงออกจากโรงเรียนนี้ไป เช้าวันต่อมา โรซาก็ถูกปล่อยตัวเธอกลับมาเรียนตามปกติและวันนี้ก็เรียนเรื่องสุริยุปราคา โดยเนื้อหาระบุเอาไว้ว่า ถ้าใครจ้องสุริยุปราคาด้วยตาเปล่า อาจจะทำให้ตาบอดได้ แต่จู่ๆโรซาก็ทำสีหน้าตกใจ เมื่อเธอเห็นว่าในกระดาน มันมีชื่อของเธอได้ถูกเขียนอยู่เธอก็รู้เลยนะครับว่าเธอกำลังจะถูกผีเด็กตามมาเล่นงาน ด้วยความกลัว เธอจึงวิ่งหนีกลับไปที่ห้อง นาซีซ่าที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปปลอบโรซา พร้อมบอกว่าจะปกป้องเธอเอง แต่อย่างแรกพวกเราต้องหาวิธีติดต่อผีเด็กตนนั้นให้ได้ก่อน โดยทั้งคู่ได้ใช้วิธีวาดขาข้างสุดท้ายของแฮงแมนนะครับ และหลังจากวาดเสร็จเก้าอี้ในห้องก็ล้มลง ทางด้านโรซาก็ทำสีหน้าหวาดกลัวพร้อมกับพูดเพ้ออย่างกับคนไม่มีสติเธอบอกว่าผีที่มาไม่ใช่ผีเด็กตนนั้นแต่เป็นตนอื่น นาซีซ่าที่ได้ยินก็พยายามมองหานะครับแต่หายังไงก็หาไม่เจอ เธอจึงจะหันกลับไปถามโรซาแต่ก็พบว่าโรซาหายไปแล้ว นาซีซ่าที่เริ่มรู้สึกไม่ดีเธอจึงรีบออกตามหา ในตอนนั้นเธอได้ยินเสียงในห้องสารภาพบาปแต่เมื่อเธอเปิดเข้าไปดูกลับพบว่ามันไม่มีใครอยู่เลย ขณะเดียวกัน เสียงพูดของบาทหลวงก็ได้ดังขึ้นแต่นาซีซ่าก็รู้สึกว่า สิ่งที่บาทหลวงพูดมามันไม่ใช่คำสอนที่เคยได้ยิน ก็แน่นอนล่ะครับเพราะคนคนนั้นไม่ใช่บาทหลวง แต่เป็นปีศาจที่ปลอมตัวมานั่นเองเธอที่รู้แบบนั้นจึงรีบหนีออกมา และจู่ๆประตูอีกห้องก็ถูกเปิดออก นาซีซ่าที่มองไปเห็นข้างในเธอก็แทบช็อกเมื่อเธอเห็นว่าโรซ่านั้นถูกเล่นงานไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นาซีซ่าก็เสียใจร้องห่มร้องไห้ เพราะเธอคิดว่าที่โรซ่าตาย นั้นเป็นความผิดของเธอ เธอที่ทนอยู่โรงเรียนนี้ไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจจะย้ายออกแต่ในระหว่างเดินทาง บังเอิญตอนนั้นก็เกิดสุริยุปราคาพอดี เธอที่เหมือนคนสติหลุดก็นั่งลงไปกับพื้นแล้วก็จ้องไปที่สุริยุปราคา ซิสเตอร์คูเลียที่มาเห็นเหตุการณ์ จึงจะรีบพาเธอกลับเข้ามาข้างใน แต่เมื่อซิสเตอร์คูเลียจับไปที่ใบหน้าของนาซีซา จู่ๆมันก็ทำให้นาซีซาเห็นภาพในอดีต ซึ่งเป็นตอนที่เกิดสงคราม พวกทหารบุกเข้ามาทำลายสำนักชีแค่นั้นยังไม่พอพวกเขายังจับแม่ชีบางคนไปคืนใจอีกด้วย นาซีซาที่ทนรับสภาพไม่ไหว เธอก็หมดสติไป จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง นาซีซาก็รู้สึกตัว ซิสเตอร์คูเลียก็ได้เข้ามาดูอาการ ซึ่งก็พบว่าดวงตาของเธอพร่ามัว เหมือนคนกำลังจะตาบอดแต่จู่ๆนาซีซ่าก็เล่าเรื่องที่เธอเห็นให้ฟังนะครับ พอซิสเตอร์คูเลียได้ยินเธอก็โกรธมากๆเหมือนว่าเธออยากจะปิดบังเรื่องราวบางอย่างเอาไว้ ในเวลาต่อมา นาซีซ่าก็ขอให้ซิสเตอร์สกาลิโอหยิบรูปถ่ายของซิสเตอร์โซโกโรมาให้ และพอเธอได้สัมผัสเธอก็เห็นภาพในนิมิตว่าซิสเตอร์โซโกโร คือคนที่ถูกทหารขืนใจจนตั้งท้องนั่นเอง และแน่นอนว่าหลังจากคลอดลูกเหล่าซิสเตอร์คนอื่นๆ ก็ไม่ยอมให้ลูกของเธอออกไปเจอโลกภายนอกเพราะกลัวว่าจะโดนคำครหา และห้องที่อยู่ก็คือห้องเก่าของซิสเตอร์โซโกโรนะครับเธอปรากฏตัวออกมา พร้อมกับเฉลยความจริงให้รู้อีกว่า ในวันที่เธอตาย วันนั้นลูกสาวของเธอป่วยเป็นไข้หนักเธออยากจะพาลูกไปหาหมอแต่แม่อธิการกับซิสเตอร์คูเลียก็ไม่ยอมพวกเธอขังซิสเตอร์โซโกโรเอาไว้ในห้อง แล้วก็เอาลูกของเธอไปแช่น้ำโดยเชื่อว่าทำแบบนี้ไข้จะลดแต่ด้วยความผิดพลาดหัวของเด็กก็ฟาดเข้ากับขอบอ่าง จนทำให้เสียชีวิตทันที ซิสเตอร์โซโกโรที่รู้สึกแปลกๆเพราะว่าเสียงมันเงียบลง เธอจึงพยายามทุบประตูแต่ก็ไม่มีใครมาเปิดให้ จนสุดท้ายเธอก็ได้รู้ข่าว ว่าลูกสาวของเธอได้จากไปแล้ว เธอที่ทำใจไม่ได้ จึงเลือกปิดชีวิตตัวเองอยู่ในห้อง นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไม นาซีซ่าถึงได้ยินเสียงทุบประตู รวมไปถึงเก้าอี้ที่ล้มอยู่บ่อยๆนะครับและพอได้รู้ความจริง ซิสเตอร์โซโกโรก็ขอให้นาซีซ่าปลดปล่อยเธอ โดยการเปิดประตูให้ นาซีซ่าก็เปิดทันที และหลังจากนั้นก็ถึงเวลาเอาคืน ซิสเตอร์โซโกโรได้จัดการซิสเตอร์คูเลีย จากนั้นเธอก็ไปหาคุณแม่อธิการ ที่กำลังสวดมนต์ขอให้พระเจ้าคุ้มครองแต่มันก็ไม่เป็นผล ซิสเตอร์โซโกโร ได้จัดการคุณแม่อธิการอย่างไม่ปราณี พอทุกอย่างจบลง นาซีซ่าก็มาเป็นซิสเตอร์อยู่ที่โรงเรียนแห่งใหม่ และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอใช้ได้ หนังเน้นไปที่เนื้อหา และปมปริศนาที่ถูกซ่อนเอาไว้ ส่วนบรรยากาศในตัวหนัง ก็อบอวลไปด้วยความลึกลับ และหนังเรื่องนี้ก็ถูกเชื่อมโยงไปถึงหนังเวโรนิก้า สองพันสิบแปด ใครที่ยังไม่ได้ดู ก็ตามไปดูในช่องแอดได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ